สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์เตโชโหรธรรม วันนี้เราจะพาทุกท่านมาสำรวจและเปิดเผยความหมายของดาวพระเกตุซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในดาวที่สำคัญในระบบโหราศาสตร์ไทย และมีบทบาทในการชี้แนะผลกรรมและบทเรียนในชีวิตของเรา ดาวพระเกตุถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของพลังงานที่เปลี่ยนแปลง และส่งผลต่อโชคชะตา เมื่อดาวพระเกตุเคลื่อนที่เข้าสู่ภพเรือนต่างๆ ในแผนภูมิดวงชะตา จะมีสัญญาณเตือนให้เราได้เผชิญกับประสบการณ์ที่มีทั้งความท้าทาย และโอกาสในการพัฒนาตนเอง เมื่อดาวพระเกตุอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญ จะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในตัวบุคคล โดยส่งสัญญาณให้รู้ว่าท่านควรปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตให้ไปในทางไหน เพื่อนำไปสู่การเติบโตและพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ ดาวพระเกตุยังมักแสดงถึงช่วงเวลาที่มีความท้าทาย หรือการพิจารณาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต ซึ่งเป็นโอกาสให้ท่านได้เรียนรู้และทำความเข้าใจในความหมายของกรรม รวมถึงการหาทางปล่อยวางและตั้งสติในการเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม ในคลิปนี้เราจะมาดูกันครับว่าการเคลื่อนที่ของดาวพระเกตุจะมีผลต่อการทำนายดวงชะตาของท่านอย่างไรบ้าง และมีหลักธรรมะในข้อไหนที่จะใช้สอนใจและปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้ไปในทางที่ดียิ่งขึ้น และหากท่านกำลังมองหาวิธีที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลง และจัดการกับอุปสรรคในชีวิต พร้อมทั้งเปิดรับบทเรียนใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ท่านเติบโตขึ้นในทุกด้าน คลิปนี้คือคำตอบสำหรับท่านแล้วนะครับ ดาวพระเกตุออกฤทธิ์ต่อชาวลัคนาราศีกรกฎ ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม ถึง 23 พฤษภาคม 2568 หากท่านทราบแล้วว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎ ท่านสามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100%แต่หากยังไม่ทราบว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ท่านสามารถพิจารณาจากวันเกิดก็ได้นะครับ โดยผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม จนถึง 15 สิงหาคม นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างมาก ท่านจึงสามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งทางทีมงานได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ โดยจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่าง ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่าง จากนั้นค่อยย้อนกลับมาดู ให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับ ดาวพระเกตุสถิตในภพเรือนกดุมภะตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม ถึง 23 พฤษภาคม 2568 โดยการที่ดาวพระเกตุสถิตอยู่ที่ภพเรือนกดุมภะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงจากตำแหน่งเดิม ที่อยู่ในภพเรือนสหชัก โดยภาพรวมของภพเรือนกดุมภะในดวงชะตาของชาวกรกฎ จะสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงภายในใจ ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงในชีวิตและความรู้สึกภายในใจตนเองเป็นสำคัญ จากเดิมเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมา ตัวท่านจะมีความกังวลหรือความเป็นห่วงเป็นใยกับสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิท คนที่ร่วมงาน และยังหมายถึงสังคมบนโลกโซเชียลอีกด้วย เพราะท่านต้องเจอเรื่องราวที่เปราะบางจากสังคมเหล่านั้น และมีผลต่อความรู้สึก และด้านความสัมพันธ์ และตัวท่านก็มีความหวังที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับสังคมรอบด้านให้ไปในทางที่ดีขึ้น โดยในช่วง2 เดือนต่อไปนี้ โดยนับตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมเป็นต้นไป ดาวพระเกตุได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนกดุมภะหรือภพเรือนทรัพย์สินเงินทอง โดยท่านจะรู้สึกถึงความอยากที่จะเปลี่ยนแปลงในด้านอารมณ์ และความรู้สึกภายในใจ โดยเป็นช่วงที่ต้องปรับตัวและทบทวนคุณค่าชีวิต โดยเฉพาะการมองหาความมั่นคง และความสมดุลในชีวิตครอบครัวและความสัมพันธ์ ซึ่งสิ่งที่กล่าวมานั้น ล้วนแล้วแต่จะมีปัจจัยพื้นฐานจากเรื่องการเงินเป็นสำคัญ ดังนั้น ตัวท่านจึงมีความวิตกกังวลในเรื่องการเงินเป็นพิเศษ ในช่วงเวลาใน2 เดือนนี้ก็เป็นได้ ซึ่งเป็นไปได้ว่าตัวท่านกำลังจะหาโอกาส เพื่อพัฒนาหรือแสวงหาผลลัพธ์ทางด้านการเงิน เพื่อให้เพียงพอต่อการแก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น ซึ่งผลจากดาวพระเกตุจะเป็นสัญญาณทำให้ท่านจะได้ตระหนักถึงผลกรรมที่ผ่านมา และบทเรียนที่ต้องเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองสู่อนาคต เพราะท่านจะสังเกตเห็นผลลัพธ์จากบุญกรรมที่ท่านได้ทำมา โดยผู้ที่ครองตนอยู่ในธรรม และมีความเมตตา และหมั่นทำบุญทำทานอยู่เป็นประจำ จะมีผลลัพธ์ทางด้านการเงินที่เข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ใจ โดยจะมีโอกาสพิเศษ ทางด้านการเงินที่จะเข้าสู่ตัวท่านอย่างคาดไม่ถึง การทำมุมเล็งของดาวพระเกตุที่เล็งไปที่ดาวเสาร์ตั้งแต่ 28 มีนาคม ถึง 19 พฤษภาคม 2568 โดยในช่วงเวลานี้เมื่อดาวพระเกตุสถิตอยู่ในภพเรือนกระดุมพักหรือภพเรือนการเงิน โดยดาวพระเกตุจะทำมุมเล็งไปที่ดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่ได้สถิตอยู่บนภพเรือนมรณะ โดยดาวเสาร์ในภพมรณะจะชี้ให้เห็นถึงบททดสอบที่เกี่ยวข้องกับข้อจำกัด และการสิ้นสุดของบางสิ่งในชีวิต หรือต้องทำให้ท่านต้องพบกับเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันอยู่บ่อยครั้ง ด้วยจุดสิ้นสุดหรือการเปลี่ยนแปลงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวจากคู่รักคู่ครอง ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู ลูกค้าหรือหุ้นส่วน หรือพันธมิตรที่ท่านต้องติดต่อพูดคุยเป็นพิเศษ เมื่อดาวพระเกตุมาทำมุมเล็งกับดาวเสาร์จะทำให้ท่านเห็นโอกาสการเปลี่ยนแปลงที่มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการเปลี่ยนในเรื่องของสถานะทางด้านการเงิน ที่มีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยปัจจัยสำคัญจะมีแรงผลักดันมาจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคู่รักคู่ครอง ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู ลูกค้าหรือหุ้นส่วน หรือพันธมิตรที่ท่านต้องติดต่อพูดคุยเป็นพิเศษ ซึ่งตัวท่านจะเห็นผลลัพธ์จากการเปลี่ยนแปลงจากพวกเขาเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นสภาวะเศรษฐกิจ หรือสภาวะจิตใจ และมีผลกระทบมาสู่ตัวท่าน ซึ่งจะต้องร่วมกันพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทรัพย์สินเงินทองที่จะต้องใช้จ่ายร่วมกัน หรือการพัฒนาเรื่องของทรัพย์สินเงินทองไปสู่โอกาสที่ดีขึ้น และท่านยังต้องเผชิญกับความรับผิดชอบที่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพหน้าที่การงาน หรือการรับผิดชอบภารกิจหน้าที่ครอบครัว และท่านยังต้องทบทวนเพื่อตัดสินใจ ในการละทิ้งสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ให้ออกไปจากชีวิต นอกจากนั้นยังพูดถึงการได้รับทรัพย์สินมรดก โดยในจุดนี้ตัวท่านจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินเข้าของเครื่องมือเครื่องใช้ หรือทรัพย์สินขนาดใหญ่ที่ได้ตอบมาจากผู้อื่น ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นต่างหวังที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูตัวท่าน เพื่อให้ท่านได้เอาทรัพย์สินเหล่านั้นไปแสวงหาผลประโยชน์ในมุมอื่นๆ เพื่อที่จะสร้างกระแสรายได้ที่ดีขึ้นนั่นเอง ผลจากดาวพระเกตุที่ทำมุมเล็งไปที่ดาวเสาร์นั้น จะเป็นสัญญาณเตือนให้ท่านได้เรียนรู้การวางแผนและจัดการกับภาระหน้าที่อย่างรอบคอบ โดยเฉพาะการใส่ใจในเรื่องของการแสวงหาทรัพย์ที่เพิ่มขึ้น เพื่อให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างมีสติและมีประสิทธิภาพ
น้ำมันสมุนไพรดอกบัวคราม ตัวช่วยคู่ใจพกไว้ทุกสถานการณ์ สวัสดีครับทุกคนจำเสียงได้ไหมครับ อาจารย์คิโหรธรรมเองครับผม วันนี้ผมมีไอเทมเด็ดมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือน้ำมันสมุนไพรดอกบัวครามครับ ผลิตโดยอาจารย์คิโหรธรรมครับ โดยผมนะครับก็คิดค้นสูตรยาสมุนไพรตัวนี้ครับ มาเพื่อช่วยบรรเทาอาการต่างๆของทุกคนครับ น้ำมันสมุนไพรดอกบัวครามครับนะมีสรรพคุณหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ลดอาการบวมช้ำจากแมลงสัตว์กัดต่อย บรรเทาอาการคัดจมูกและวิงเวียนศีรษะ ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะและไมเกรน ลดอาการเคล็ดขัดยอกฟกช้ำ และอาการอักเสบเบื้องต้น ที่สำคัญคือเป็นสูตรที่ให้ความเย็นสบายครับ พร้อมกลิ่นหอมสดชื่นจากสมุนไพร หากใครสนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ ID ไว้ได้เลย ผมจะใส่ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ก็ได้ และที่พิเศษสุดครับ จากราคาปกติเนี่ย 159 บาทนะ ถ้าบอกว่ามาจากช่องของอาจารย์เตโชครับ รับส่วนลดไปเลย 99 บาทเท่านั้นนะ ย้ำ 99 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะต้องรีบกันหน่อยนะครับ ของมีจำนวนจำกัด ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนและเป็นกำลังใจให้กับช่องอาจารย์เตโชและอาจารย์คิมาโดยตลอดนะครับ
ในมุมผลกระทบจากดาวราหูที่สถิตอยู่ในภพเรือนมรณะ โดยตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม ถึง 23 พฤษภาคม 2568 ดาวราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะ และได้รับตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี โดยในช่วงเวลานี้ดาวพระเกตุจะทำมุมเล็งไปที่ดาวราหูอีกด้วย ในทางทฤษฎีโหราศาสตร์ ดาวเจ้าเรือนเสียเมื่ออยู่ในภพเรือนเสีย จะไม่มีความเสียหายใดๆในทฤษฎีโหราศาสตร์ ดังนั้นคำว่าเจ้าเรือนมรณะที่หมายถึงการสูญเสีย หรือการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน จะส่งผลให้ตัวท่าน จะมีโอกาสได้หลุดจากวิบากกรรมเดิมๆ หรือความโชคร้ายเดิมๆ เพื่อไปสู่การเริ่มต้นใหม่ หรือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะไปในทิศทางที่ดีขึ้น และส่งผลต่อชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน เพราะตำแหน่งเกษตราธิบดีหมายถึง ความเจริญรุ่งเรืองที่ต่อเนื่องยาวนานนั่นเอง โดยปรากฏการณ์ที่ดาวพระเกตุทำมุมเล็งไปที่ดาวราหูนั้น จะบ่งบอกถึงความไม่แน่นอน และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากผลกรรมในอดีต โดยในช่วงนี้จะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดในด้านการงานหรือความสัมพันธ์ แต่ก็เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้และปรับปรุงตนเอง นอกจากนั้น การที่ดาวพระเกตุได้สถิตอยู่ในภพเรือนการเงิน และทำมุมเล็งไปที่ดาวราหูนั้น จะส่งผลต่อเรื่องราวของทรัพย์สินมรดกที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยในช่วงเวลานี้เป็นไปได้ว่าตัวท่านจะมีโอกาสต้องพบกับการสูญเสียหรือพบกับการเปลี่ยนแปลง แต่ท่านก็จะได้ทรัพย์สินมรดกที่ได้จากคนที่ท่านรัก นำมามอบให้เพื่อนำไปพัฒนาชีวิตของท่านให้ไปในทางที่ดีขึ้น ที่สำคัญดาวราหูได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี การที่ท่านเอาทรัพย์สินเหล่านั้นไปบริหารจัดการเพื่อแสวงหาทรัพย์ต่อในมุมต่างๆ ทำให้ตัวท่านมีความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน เพราะคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองที่ต่อเนื่องยาวนานนั่นเอง โดยอีกความหมายหนึ่ง ซึ่งเป็นไปได้ว่าตัวท่านจะต้องพบกับเหตุการณ์สูญเสียบางสิ่งบางอย่างออกไปจากชีวิตก่อน ถึงจะมีโอกาสได้โชคลาภทางด้านการเงินตามมาภายหลังก็เป็นได้ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภที่ได้จากการอุปถัมภ์ค้ำชู หรือโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ตาม และในช่วงเวลานี้คู่รักคู่ครอง ลูกค้าหรือหุ้นส่วน หรือพันธมิตรที่ท่านพูดคุยด้วยเป็นพิเศษนั้น พวกเขาจะมีลางสังหรณ์เกี่ยวกับโชคลาภเป็นพิเศษ หากตัวท่านมีโอกาสได้ไปทำบุญทำทานร่วมกัน ก็อย่าลืมเสี่ยงโชคติดไม้ติดมือร่วมกันไว้ด้วยนะครับ เพราะตัวท่านมีโอกาสได้โชคลาภจากพวกเขาก็เป็นได้ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขาย เป็นไปได้ว่าในช่วงเวลานี้จะมีลูกค้าหรือหุ้นส่วนหน้าเก่าหน้าเดิมที่เคยห่างหายออกไป ได้ย้อนกลับมาทำธุรกิจ หรือทำการซื้อขายร่วมกับท่านในเวลานี้ก็เป็นได้ โดยผลลัพธ์จากการทำธุรกิจในช่วงเวลานี้ จะสร้างผลลัพธ์ทางด้านผลกำไร สู่ตัวท่านได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน โดยมากกว่าที่จะเป็นการซื้อขายก้อนใหญ่ครั้งเดียวแล้วจบ แต่ขึ้นชื่อดาวราหูนั้น ผลลัพธ์ดีๆมักจะตามมาด้วยความเสี่ยงต่างๆ ดังนั้น การตัดสินใจของท่าน ควรใช้สติและความรอบคอบในการตัดสินใจ เพื่อเปลี่ยนความสับสนให้เป็นบทเรียนอันมีค่า และนำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องการเงินในที่สุดนะครับ และผลกระทบจากดาวดวงสุดท้าย โดยในช่วงวันที่ 13 พฤษภาคม ถึง 23 พฤษภาคม 2568 ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริและสุภัคและได้รับมอบหมายให้เป็นดาวเจ้าเรือนตัวแทนของชาวกรกฎ โดยจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนวินาศพร้อมทั้งทำมุมโยกกับดาวพระเกตุในช่วงเวลาดังกล่าว ซึ่งการโยกของดาวพฤหัสบดีกับดาวพระเกตุในช่วงนี้ จะสะท้อนถึงการปรับเปลี่ยนทิศทางและพลังงานในดวงชะตาของท่าน โดยเป็นช่วงที่แนะนำให้ท่านได้กลับมาทบทวนและปรับปรุงแนวทางในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะด้านการงานและการเงิน นอกจากนั้นผลของการโยกของดาวพฤหัสบดีกับดาวพระเกตุในช่วงนี้ จะหมายถึงการมีโชคบุญหนุนดวง ในบางกรณีจะได้รับการสนับสนุนเรื่องการเงิน จากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ หรือผู้ที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล ชาวต่างชาติ ที่พร้อมจะให้คำแนะนำและสนับสนุนทางด้านการเงิน ด้วยวิธีการแสวงหาทรัพย์ในรูปแบบต่างๆ จะทำให้ชีวิตของท่านในช่วงเวลานี้มีความราบรื่นได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นในบางกรณียังพูดถึงโชคลาภลอยที่เกิดจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง โดยมีที่มาจากทางไกล เป็นไปได้ว่าในช่วงเวลานี้ตัวท่านอาจจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานบุญในสถานที่ไกลๆ และมีโชคลาภติดไม้ติดมือระหว่างการทำบุญอยู่ระหว่างการเดินทางก็เป็นได้ โชคบุญหนุนดวงนี้ยังสามารถเปลี่ยนแปลงปัญหาและอุปสรรคให้กลายเป็นทรัพย์ได้ด้วย บางท่านจะมีโอกาสได้ทบทวนกับปัญหาในชีวิต โดยได้ย้อนกลับเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆ และเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ดังกล่าว ไปสู่โอกาสในการแสวงหาทรัพย์สินเพิ่มเติมก็เป็นได้ ในบางกรณีหากท่านเป็นผู้หนึ่งที่ต้องใช้ชีวิตดิ้นรน หรือต้องทำการแข่งขัน อย่างเช่นงานเข้าประกวดหรืองานเข้าประมูล ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ด้วยการสนับสนุนจากหลายๆ ฝ่าย และยังส่งผลต่อเรื่องการเงินที่ดีสู่ตัวท่านได้อีกด้วย หากในช่วงเวลานี้ ตัวท่านทำบุญทำทานด้วยทรัพย์ และทำทานด้วยใจที่บริสุทธิ์ ด้วยทรัพย์ที่บริสุทธิ์ ให้กับผู้รับที่บริสุทธิ์หรือผู้ที่มีศีล ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือเป็นบุคคลทั่วไปที่ปฏิบัติธรรมด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ซึ่งจะกลายเป็นอานิสงส์ผลบุญใหญ่ ทำให้ท่านได้พบโชคลาภทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการสนับสนุนแบบโชคบุญหนุนดวง หรือโชคลาภลอยที่ได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ตาม หากท่านไม่อยากพลาดโอกาสโชคลาภดีๆ อย่าลืมใส่ใจเรื่องของการทำทานให้เป็นประจำด้วยนะครับ แนวทางการนำหลักธรรมะมาปรับใช้ในชีวิต แม้การเคลื่อนตัวและการทำมุมเล็งของดาวต่างๆ จะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงและบททดสอบในชีวิตของท่าน แต่หลักธรรมะที่เราฝึกฝนมาตลอดนั้น จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้ท่านได้เผชิญกับความท้าทายได้อย่างสงบและมีสติ โดยการตั้งสติและฝึกสมาธิเมื่อรู้สึกถึงความไม่แน่นอน หรือความกดดัน ควรหันกลับมานั่งสมาธิหรือฝึกสติเพื่อสร้างความเข้มแข็งภายในจิตใจ ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้เกิดปัญญาในการตัดสินปัญหาต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง และสามารถลดความเสี่ยง และสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้อย่างมากมายมหาศาล การปล่อยวางและการยอมรับโดยทุกประสบการณ์ในชีวิตคือบทเรียน ให้เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่ง ที่ไม่เป็นประโยชน์ออกไปจากชีวิต และยอมรับความเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติ เพื่อต้อนรับโอกาสใหม่ๆ ที่ดีกว่าที่จะพัฒนาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในที่สุด การมีความเมตตาต่อกัน ในทุกสถานการณ์การแบ่งปันความรักและความเมตตาต่อผู้อื่น จะช่วยให้จิตใจของท่านอ่อนโยน และพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการให้ ทำให้ท่านได้กลายเป็นผู้รับ การให้ด้วยใจบริสุทธิ์ผ่านจากความเมตตา ก็จะทำให้ท่านเป็นผู้รับแต่ผลประโยชน์แต่สิ่งดีๆ ทั้งได้รับความสุขกาย สุขใจ และทรัพย์สินเงินทอง โดยสรุปในช่วงระยะเวลา 28 มีนาคม ถึง 23 พฤษภาคม 2568 การที่ดาวพระเกตุสถิตในภพเรือนกดุมภะพร้อมกับการทำมุมเล็งที่ส่งผลไปยังดาวเสาร์และดาวราหู รวมถึงการโยกตัวของดาวพฤหัสบดีในช่วงท้ายเดือนพฤษภาคม ซึ่งล้วนแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในดวงชะตาของท่าน ดังนั้น จงใช้ช่วงเวลานี้เป็นบทเรียนในการปรับปรุงและพัฒนาชีวิต ด้วยการนำหลักธรรมะมาฝึกฝนตั้งสติ ฝึกสมาธิ และปล่อยวางสิ่งที่เป็นทุกข์ให้ออกไปจากใจ เพื่อให้สามารถเดินหน้าสู่ความเจริญรุ่งเรือง และพบกับความสงบในทุกด้านของชีวิต ขอให้ทุกท่านเปิดใจรับบทเรียนจากความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ พบกับโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองไปในที่สุดนะครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้ อาจารย์เตโช โหรธรรม ขอให้ทุกท่านดำรงชีวิตด้วยสติ และให้อยู่กับความเป็นจริงในทุกขณะ เมื่อใจเปิดรับแสงแห่งธรรมะ ขอให้ความเมตตาและปัญญานำทางทุกย่างก้าว ปล่อยวางสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ และตระหนักรู้ว่าทุกสิ่งล้วนมีเหตุและผล จงดำรงอยู่ด้วยความสุขสงบ สุขภาพสมบูรณ์ และพบกับโชคลาภที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านของชีวิต หากท่านได้รับแรงบันดาลใจจากคลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามช่อง อาจารย์เตโช โหรธรรม เพื่อรับสาระจากโหราศาสตร์ และคำแนะนำจากธรรมะอย่างต่อเนื่อง และขอขอบคุณจากใจสำหรับของขวัญสมทบทุนที่ทุกท่านได้ให้ การสนับสนุนของท่านจะเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ในการนำธรรมะไปเผยแผ่ให้กับผู้ที่ต้องการสืบสานการดำเนินชีวิตด้วยความสุขสงบและปัญญา ขอให้ทุกท่านพบกับความสุขและความเจริญรุ่งเรืองในทุกย่างก้าว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ